realme C หกเจ็ด C Series ตัวใหม่จากทาง realme ที่ตัวนี้มาในกล้องหลักที่คมชัดและใสยิ่งกว่าเดิมจะดียังไงไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กันกับ SPECPHONE อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมารู้จักกันกับรุ่นนี้เลย นั่นก็คือ realme C หกเจ็ด นั่นเองนะคะ เป็น C Series ตัวใหม่จากทาง realme ที่ตัวนี้นะคะโดดเด่นในเรื่องของกล้องและการถ่ายภาพ ด้วยการที่ให้กล้องหลักเนี่ยคุณภาพสูงมาให้เราได้ใช้งานกัน ตัวกล้องใสกิ๊กกว่าเดิม แต่ว่าจะใช้ดียังไงเนี่ยมีจุดเด่นตรงอื่นอีกไหมเดี๋ยวเตยไปเล่าให้ฟังค่ะ อย่างที่เตยบอกไปในช่วงของต้นคลิปนะคะ ว่ารุ่นนี้เนี่ยเขามีจุดเด่นในด้านของการถ่ายภาพ ตัวของกล้องหลักของเขาเนี่ยให้กล้องหลักความละเอียดสูง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลมาให้เราได้ใช้งานกัน ในส่วนของตัวกล้องหลักเนี่ยเขาให้ในส่วนของรูรับแสงมาอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ค่ะ พร้อมทั้งนะคะเขายังใส่ตัวของ Auto Focus ที่เป็นรูปแบบ พี ดี เอ เอฟ นะคะมาให้เราได้ใช้งานกันทำให้ในส่วนของกล้องหลังเวลาที่จับโฟกัสต่างๆเนี่ยทำออกมาได้รวดเร็วนะคะ แล้วก็จับโฟกัสได้ง่าย ไม่มีการถ่ายนะคะที่หลุดโฟกัสหรือถ่ายเบลอเนี่ยเกิดขึ้นได้น้อยมากๆสำหรับรุ่นนี้ค่ะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ ตัวของกล้องหลักของเขาเนี่ยมีความพิเศษเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น โดยการที่เขานะคะใส่ตัวของ zoom in สาม เท่านะคะ มาให้เราได้ใช้งานกันเพิ่มเติมอีกด้วย ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีการใช้เซ็นเซอร์นะคะ ที่เป็นตัวของพิกเซล สิบสอง ล้านพิกเซลที่อยู่ตรงกลางตัวเลนส์ของ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลตัวนี้ เข้ามาช่วยในการถ่ายภาพ ให้การถ่ายภาพของเราเนี่ยเก็บรายละเอียดต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วนอกจากนี้นะคะ การถ่ายภาพแบบซูมเนี่ยก็จะทำออกมาได้ดีมากกว่าการซูมแบบดิจิตอลอีกด้วยค่ะ ส่วนกล้องตัวอื่นๆที่ให้มานะคะ ตัวกล้องหลังเนี่ยจะให้มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวด้วยกัน นั่นก็คือเป็นตัวของกล้อง monochrome ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลนะคะ ที่ตัวนี้มาพร้อมกันกับรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนั่นเองค่ะ ในส่วนของโหมดต่างๆที่มีมาให้ใช้ในการถ่ายภาพนะคะ ใน realme C หกเจ็ด ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเขาให้โหมดต่างๆในการถ่ายภาพมาให้เราได้เลือกใช้งานกันหลากหลายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการถ่ายภาพทั่วไปนะคะ หรือว่าการถ่าย portrait รวมทั้งในด้านของการถ่ายภาพอื่นๆเนี่ยก็มีมาให้ใช้หลากหลายนะคะ เรียกได้ว่าตัวนี้เอาไว้ใช้ถ่ายรูปกันแบบสนุกสนานได้เลยค่ะการถ่ายภาพนะคะ ตัวจุดเด่นของเขาในโหมดการถ่ายภาพบุคคล และในโหมดของการถ่ายภาพทั่วไปสำหรับเตยมองว่าเขาสามารถใช้งานในด้านของการเปิด Beauty Mode นะคะ ที่มีการปรับแต่งใบหน้าของเราเนี่ยได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะคะ หรือว่าจะเป็นการใส่ฟิลเตอร์เนี่ยก็สามารถใส่ฟิลเตอร์ได้ในทั้งสองโหมดนี้เลยทำให้การถ่ายภาพของเราเนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้นค่ะส่วนคุณภาพงานถ่ายภาพที่ได้จากโหมดทั่วไปนะคะ จะได้ภาพที่เก็บรายละเอียดได้อย่างดี มีความสดใสนะคะ แล้วก็มีความสดของสีสูง skin tone ที่ได้เนี่ยจะมีความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ติดอมชมพูเล็กน้อยค่ะ ส่วนในกล้องหน้าเนี่ยจะเก็บรายละเอียดได้ดี ถ้าหากว่าไม่เปิดในโหมดของ Beauty นะคะ ก็ยังจะได้ผิวที่มีความเป็นผิวอยู่ เก็บริ้วรอยหรือว่าสิวของเราได้ค่ะ แต่ว่าถ้าหากเปิด Beauty แล้วเนี่ย ก็จะมีความเนียนของผิวมากยิ่งขึ้น แต่ว่าเป็นความเนียนแบบเป็นธรรมชาติ ก็ยังคงมีร่องรอย ถ้าหากว่าเป็นสิวที่มีขนาดใหญ่มากเนี่ย ก็ยังจะคงเห็นสิวอยู่ แต่ก็จะได้ผิวที่มีความเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนถัดมานะคะก็คือการถ่ายภาพในโหมดบุคคลหรือว่าการถ่ายรูปคนนะคะ ตัวนี้สิ่งที่เตยประทับใจที่สุดเลยนะ เพิ่มเติมจากการที่เขาสามารถใส่ Beauty ได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ย คือตัวนี้เขาสามารถที่จะปรับนะคะความชัดเบลอของค่า F ได้ด้วย ซึ่งสามารถปรับนะคะได้ตั้งแต่ เอฟ หนึ่งจุดสี่ ไปจนถึง เอฟ สิบหก เลย ตัวนี้เนี่ยก็จะเข้ามาช่วยให้เราสามารถเลือกความชัดเบลอของพื้นหลังได้ตามสถานการณ์ต่างๆนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เตยชอบคือเขาสามารถปรับได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเหมือนกันเลยนะ คุณภาพงานถ่ายภาพที่ได้จากโหมดรูปคนนะคะ การถ่ายภาพด้วยกล้องหลังเนี่ยทำการเบลอและคัดตัวคนกับฉากได้ดีแล้วก็แม่นยำดีค่ะ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยเตยถือว่าทำออกมาได้ในระดับทั่วไปเมื่อเทียบกันกับราคาเนี่ยเตยถือว่าฟีเจอร์ที่เขาให้มาและความสามารถในการปรับชัดเบลอในกล้องหน้าได้ด้วย ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยแล้วก็เกินราคานะคะแต่ว่าการตัดความเบลอของฉากหลังเนี่ยเตยชอบคุณภาพงานนะคะของตัวกล้องที่ได้จากกล้องหลังมากกว่ากล้องหน้าค่ะ ส่วนโหมดการถ่ายภาพอื่นๆนะคะ ก็มีโหมดของการถ่ายภาพความละเอียดสูง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล เก็บรายละเอียดต่างๆให้ได้อย่างคมชัดเลยค่ะ สามารถใช้งานในการ crop นะคะ หรือว่าใช้งานในการถ่ายภาพที่ต้องการความละเอียดสูงได้ หรือว่าจะเป็นโหมดท้องถนน อันนี้ก็สำหรับใครที่เป็นสาย street นะคะเลือกระยะเลนส์ได้ตามที่เราต้องการทำให้การถ่ายภาพเนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้น รวมทั้งการถ่ายภาพตอนกลางคืนรุ่นนี้ก็มีมาให้ใช้งานอีกเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนงานวิดีโอนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ความละเอียด Full เอช ดี สามสิบ เฟรมได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังค่ะ มีระบบ อี ไอ เอส กันสั่นมาให้เราได้ใช้งานกันทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยแต่ว่าจะลดความละเอียดลงนะคะ เหลือ เอช ดี สามสิบ เฟรมในกล้องหน้าค่ะ งานถ่ายในกล้องหลังถือว่าทำมาได้นิ่งดีนะคะ จับโฟกัสได้ไวส่วนตัวเตยนะคะ ตอนใช้งานเนี่ยชอบการที่เราปิดการกันสั่นและถือกล้องให้นิ่งมากกว่าค่ะ เพราะว่าการจับโฟกัสของเขาเนี่ยจะทำได้ไวกว่า แล้ววิดีโอที่เราได้นะคะ ก็จะมีความ smooth มากกว่าค่ะ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีในระดับทั่วไปนะคะ เหมาะกับการใช้งานในการถ่ายคลิปสั้นๆเนี่ยสำหรับกล้องหน้าก็จะเหมาะมากกว่าค่ะ ถัดมานะคะเรามาดูในเรื่องของชิปเซตกันบ้างดีกว่าค่ะ กับตัวของ realme C หกสิบเจ็ด ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาได้ชิปเซตนะคะที่เป็นตัวของ Snapdragon หกแปดห้า ไปใช้งาน ใช้สถาปัตยกรรมการผลิตแบบ หก นาโนเมตรนั่นเองนะคะ มาพร้อมกันกับขนาดความจุแรมอยู่ที่ แปด กิกด้วยกัน แต่ว่าตัวนี้เขามีฟีเจอร์ที่เป็นตัวของ Dynamic RAM นะคะ หรือว่าการเพิ่มแรมเนี่ยเพิ่มเติมในตัวเครื่องได้สูงสุดอีกถึง แปด กิกด้วยกันค่ะ มาพร้อมกันกับขนาดความจุรอมอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะ ตัวนี้เรียกได้ว่าการใช้งานในระยะเวลา หนึ่ง ปีเนี่ยก็เรียกได้ว่าเหลือๆใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนาน หนึ่ง ปีโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งกังวลในเรื่องของขนาดความจุใดๆ หรือถ้าหากเพื่อนๆคนไหนอยากใช้งานให้มากกว่านี้นะคะ อยากได้ขนาดความจุที่สูงกว่านี้ ตัวนี้นะคะเขาสามารถรองรับการเพิ่ม micro เอส ดี ได้สูงสุดอีกถึง สอง เทเลไบต์ด้วยกันค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าพูดถึงในเรื่องของการใช้งานนะคะ ในมุมมองความคิดเห็นของเตยเนี่ย เตยมองว่าเหมาะกับการใช้งานทั่วไปเป็นหลักนะคะ รวมทั้งในด้านของการถ่ายภาพ หรือว่าจะใช้ในด้านของการ entertainment เนี่ย อันนี้ก็เรียกได้ว่าเหลือๆเลยทีเดียว แต่ถ้าหากว่าเป็นในมุมมองของการเล่นเกม รุ่นนี้นะคะยังสามารถรองรับการเล่นเกมในระดับกลางได้ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี พับ จี เนี่ย ก็ยังสามารถรันนะคะ แล้วก็เล่นบนเครื่องนี้ได้อยู่แต่ว่าในด้านของการปรับตั้งค่าภายในตัวเกมเนี่ย รุ่นนี้เนี่ยเตยมองว่าการปรับตั้งค่าภายในตัวเกมของเขายังไม่ได้หลากหลายมากนักค่ะ ในส่วนของเกม อาร์ โอ วี นะคะ สามารถปรับตั้งค่ากราฟิกได้อยู่ที่ระดับสูง ส่วน frame rate เนี่ยสามารถปรับตั้งค่าอยู่ที่ระดับสูงได้ด้วยเช่นเดียวกัน การเล่นถือว่าเกาะอยู่ที่ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ เฟรมแบบนิ่งๆนะคะ ได้แบบชิลๆเลย ถือว่าได้อรรถรสในการเล่นที่ดีค่ะแต่ถ้าหากว่าเป็นในส่วนของเกม พับ จี นะคะ เกมนี้เนี่ยจะสามารถปรับตั้งค่าภายในตัวเกมนะคะ ได้เพียงแค่กราฟิกแบบสมดุล ส่วน frame rate เนี่ยได้อยู่ที่ระดับกลางเท่านั้นค่ะ แต่ว่าตัวนี้ในการเล่นนะคะ การทำความลื่นไหลก็ทำออกมาได้ดีในระดับนะคะ ที่ยังไม่เสียอรรถรสในการเล่น แต่ว่าถ้าหากว่าพูดถึงข้อดีของรุ่นนี้เลยนะคะ ในด้านของการเล่นเกม เตยมองว่าเป็นในเรื่องของเสียงค่ะเพราะว่าตัวนี้เขามาพร้อมกันกับลำโพงคู่ที่เป็นลำโพงสตูดิโอนะคะ สามารถแยกซ้ายขวาได้ในการเล่น พับ จี เนี่ย การที่ได้ลำโพงคู่ที่แยกฝั่งซ้ายขวาได้เนี่ย ก็ช่วยเพิ่มแล้วก็เติมเต็มอรรถรสในการเล่น ให้เรานะคะ เล่นแล้วก็มีความสนุกได้อรรถรสมากยิ่งขึ้นได้ดีค่ะ และด้วยความที่เขาเป็นลำโพงคู่ด้วยนะคะ ทำให้เตยเนี่ยมองว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์ในด้านของการ entertainment ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลง หรือว่านะคะดูสตรีมมิ่งต่างๆเนี่ยได้ดีมากที่สุดเลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยลำโพงของเขามีความดังกังวาน ให้ความคมชัดและมีมิติเสียงที่ดีระดับหนึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่เน้นในด้านของการดูหนังฟังเพลงอยู่แล้ว เตยว่า realme ซี หกเจ็ด ตัวเนี้ยก็ถือว่าทำออกมาตอบโจทย์สำหรับสาย entertainment ไม่น้อยเลยค่ะ โดยที่ตัวของระบบปฏิบัติการนะคะใน realme ซี หกเจ็ด ตัวนี้เนี่ยเขานะคะทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่ ซึ่งนะคะทำงานอยู่บน realme ยู ไอ สี่จุดศูนย์ ค่ะทำให้นะคะในด้านของการใช้งานเนี่ยเขามีความสามารถในการปรับแต่งหน้า ยู ไอ ต่างๆนะคะได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยตอบโจทย์ในด้านของการใช้งานให้มีความสะดวกมากยิ่งขึ้นได้ด้วย ในด้านของการใช้งาน cellular และการรองรับการเชื่อมต่อต่างๆเนี่ย realme ซี หกเจ็ด ตัวนี้นะคะเขารองรับการใช้งาน cellular อยู่ที่ สี่ จี หรือว่า แอล ที อี นะคะ พร้อมทั้งรองรับ Wi-Fi ห้า และ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ ได้ค่ะ หลังจากที่ในเรื่องของสเปคต่างๆนะคะผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอชวนเพื่อนๆทุกคนแวะมาดูในส่วนของการดีไซน์กันบ้างละกันค่ะการดีไซน์นะคะจะเห็นได้จากข้างๆตัวเครื่องแบบนี้เลยนะคะว่าเขาเน้นความบางและก็ความเบาตัวนี้ใช้ขอบเป็นแบบขอบเหลี่ยมนะคะทำให้ดูหรูหราน่าใช้งานนั่นเองค่ะรุ่นนี้เขาจะมีสองสีให้เราได้เลือกใช้งานกันนะคะจะมีสีดำ Black Rock นะคะกับสีที่อยู่ในมือเตยตัวนี้นะคะเรียกว่า Sunny Oasis นั่นเองค่ะจะให้สีของฝาหลังเป็นสีเขียวพาสเทลสวยๆแบบนี้นะคะแล้วก็มีการเล่นลายด้านหลังเป็นลายริ้วๆนะคะ texture ด้านหลังของเขาเนี่ยเขาจะใช้เป็น texture แบบด้านนะคะทำให้การติดรอยนิ้วมือทำได้ยากมากๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากใช้งานแบบไม่ใส่เคสเนี่ยตัวนี้เรียกได้ว่าทำมาตอบโจทย์นะคะสวยจับถนัดมือแถมติดรอยนิ้วมือได้ยากไม่จำเป็นต้องมานั่งทำความสะอาดกันบ่อยๆค่ะจุดเด่นของรุ่นนี้ในด้านของการดีไซน์นะคะที่เป็นตัวของ Sunny Oasis ตัวนี้เนี่ยคือตัวของโมดูลกล้องนะคะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าขอบขอบของเขาเนี่ยจะใช้เป็นขอบโลหะสีทองนะคะรวมถึงในส่วนของรอบๆตัวเลนส์นะคะเลนส์ทั้งสองตัวเนี่ยจะมีการใช้นะคะวงแหวนสีทองแบบนี้เข้าไปประดับอยู่ด้านในทำให้ตัวนี้เนี่ยการดีไซน์ของเขาถือว่าทำมาได้ลงตัวสวยงามน่าใช้งานมากๆเลยนั่นเองค่ะ ส่วนรอบๆตัวเครื่องนะคะทางด้านซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นในส่วนของถาดใส่ซิมซึ่งถาดใส่ซิมตัวนี้เขาเป็นถาดใส่ซิมนะคะที่เป็นแบบ Triple Slot นะคะสามารถใช้งานสองซิมพร้อมกับการเพิ่ม micro เอส ดี ไปในตัวพร้อมกันได้เลยไม่จำเป็นต้องเลือกค่ะหรือว่านะคะถ้าหากว่าเรามาดูในส่วนของด้านบนด้านบนและด้านล่างนะคะจะมีลำโพงหนึ่งตัวด้วยกันนะคะส่วนด้านล่างเนี่ยนอกจากตัวของลำโพงนะคะเขาจะมีพอร์ตนะคะการเชื่อมต่อที่เป็นตัวของช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้เพื่อนๆทุกคนใช้งานกันด้วยสำหรับใครที่ยังติดการใช้งานหูฟังแบบมีสายอยู่รุ่นนี้รองรับการใช้งานหูฟังแบบมีสายได้นะคะรวมทั้งนะคะเป็นช่องของไมค์หนึ่งตัวแล้วก็เป็นช่องนะคะที่เป็นช่องของ ยู เอส บี Type C ค่ะ ส่วนทางด้านขวาของตัวเครื่องนะคะแน่นอนว่ายังคงเป็นในส่วนของปุ่มนะคะเพิ่มเสียงลดเสียงและก็ปุ่ม power จุดเด่นของรุ่นนี้อีกหนึ่งอย่างนะคะคือเราสามารถใช้งานการสแกนนิ้วมือที่ปุ่ม power หรือว่าจะใช้งานในด้านของการสแกนหน้าที่เป็น Face ไอ ดี ก็ได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะคะด้านหน้าเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าขอบของตัวเครื่องต่างๆของเขาเนี่ยเรียบแบนไปกันกับตัวเครื่องเลยและที่สำคัญนะคะขอบของเขาเนี่ยมีความบางขึ้นมากๆจากรุ่นก่อนๆค่ะอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆในด้านของการดีไซน์ด้านหน้าที่เตยชอบและคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะชอบไม่แพ้กันเลยก็คือในระดับราคาเท่านี้นะคะ realme ซี หกสิบเจ็ด ตัวนี้ใช้การวางกล้องหน้าเป็นแบบ Punch Hole หรือว่าเจาะรูนั่นเองทำให้ไม่เกะกะสายตานะคะน่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนกันเลยทีเดียวค่ะแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะในด้านของหน้าจอแล้วก็ในส่วนของบริเวณที่เป็นตัวกล้องตรงนี้เนี่ยเขานะคะได้มีการใช้งาน ยู ไอ เพิ่มเติมขึ้นมานะคะที่เรียกกันว่า Mini Capsule สองจุ จุดศูนย์ ตัวนี้นะคะเขาจะทำหน้าที่ในการเป็น pop-up แจ้งเตือนต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการฟังเพลง การดูวิดีโอค้างเอาไว้นะคะ หรือว่าการแจ้งเตือนต่างๆที่เราบันทึกเอาไว้ในโทรศัพท์ของเรา รวมทั้งนะคะในด้านของการโทรเข้าโทรออกเนี่ย ก็จะมี pop-up แจ้งเตือนขึ้นมาในบริเวณของตัวกล้องบนนี้นะคะ เรียกกันว่ามินิแคปซูล สองจุดศูนย์ ให้เราได้ใช้งานกันแบบเก๋ๆเลยค่ะ โดยที่ realme ซี หกเจ็ด ตัวนี้นะคะ เขามาพร้อมกันกับขนาดหน้าจอที่ให้ความกว้างมาแบบชัดเต็มตามากๆ นั่นก็คือขนาด หกจุดเจ็ดสอง นิ้วนะคะ ถูกใจสาย Entertainment หรือว่าจะเป็นสายเล่นเกมเนี่ย ก็เรียกได้ว่าเป็นหน้าจอที่ทำให้เรานะคะ ได้เห็นภาพที่ชัดเจนเต็มตา ตัวหน้าจอของรุ่นนี้ได้เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะคะ ก็จะให้คุณภาพหน้าจอที่มีความเป็นธรรมชาติสูง สีสันนะคะ มีความสดใสตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างดีค่ะและตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์การทำงานนอกอาคารได้ด้วยการที่เขาให้ความสว่างสูงสุดของหน้าจอมาอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ นิตสามารถใช้งานนอกอาคารได้อย่างดีนะคะ หรือว่าจะเป็นสายเล่นเกมสายปัดไถโซเชียลก็สบายใจได้เลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยให้หน้าจอนะคะที่มีความลื่นไหลด้วยความสามารถในการปัดไถหน้าจอที่อัตรา refresh rate สูงถึง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์มาให้ด้วย ตัวนี้นะคะตอบโจทย์สำหรับสายโซเชียลมีเดียแล้วก็สายเล่นเกมกันได้แบบชิลๆเลยค่ะและมีอีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าประทับใจใน realme ซี หกเจ็ด ตัวนี้นะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการป้องกันน้ำและฝุ่นนั่นเองค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้เขามาพร้อมกันกับการป้องกันน้ำและฝุ่นอยู่ที่ระดับ ไอ พี ห้าสิบสี่ เลย ทำให้นะคะป้องกันละอองน้ำละอองฝุ่นได้นะคะ ว่าใครที่จะเอาไปใช้นอกอาคาร หรือว่าจะเอาไปใช้ในการเล่นฟิตเนสต่างๆนะคะ หรือว่าอาจจะเผลอทำน้ำนะคะ หยดใส่เนี่ยอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลกันนะคะ เอาอยู่แน่นอนกับ realme ซี หกเจ็ด ตัวนี้ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะกับ realme ซี หกเจ็ด ตัวนี้ก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่ค่ะ แบตเตอรี่เนี่ยให้ขนาดความจุมามาตรฐานนะคะ อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์แต่ว่าในเรื่องของการรองรับการชาร์จไวเนี่ย รุ่นนี้เขามีความพิเศษตรงที่เขารองรับการชาร์จไวได้สูงถึง สามสิบสาม วัตต์เลย ทำให้เรานะคะไม่จำเป็นต้องใช้ระยะเวลาในการชาร์จนาน ก็เรียกได้ว่าทำออกมาได้ตอบโจทย์การใช้งานในยุคปัจจุบันมากๆค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่า realme ซี หกเจ็ด ตัวนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่กันนะคะสำหรับ realme ซี หกเจ็ด ตัวนี้นะคะเขามาในขนาดความจุ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เปิดตัวมาในราคา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ซึ่งสามารถหาซื้อได้จากช่องทางออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada ของ Official ของทาง realme ได้เลยค่ะก่อนจะจากกันไปนะคะ เดี๋ยวเตยขออนุญาตมาเคาะข้อดีแล้วก็ข้อสังเกตของ realme ซี หกเจ็ด ตัวนี้กันให้ฟังละกันค่ะ ในมุมมองความคิดเห็นของเตยนะคะ realme ซี หกเจ็ด ตัวนี้จะให้ข้อดีไว้สักประมาณ สี่ ข้อด้วยกัน ข้อดีอย่างแรกของเขาเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของตัวกล้องที่ให้ตัวกล้องหลักที่มีความคมชัดสูง รวมทั้งฟีเจอร์ต่างๆในการถ่ายภาพที่เขาให้มาอย่างหลากหลายนะคะ โหมดต่างๆที่มา support การใช้งานเนี่ยเรียกได้ว่าเกินใช้มากๆนะคะ บางโหมดอาจจะไม่ค่อยได้ใช้งาน แต่ว่าถ้าหากว่ามีไว้อาจจะได้ใช้งานแน่นอนค่ะ ถัดมาในข้อที่สองนะคะ ก็คือตัวลำโพง รุ่นนี้เนี่ยเขาได้ลำโพงที่เป็นลำโพงคู่แบบสตูดิโอนะคะ ทำให้การใช้งานในเรื่องของเสียงเนี่ยมีความดังกังวานแล้วก็ความคมชัดสูง เวลาที่เราใช้งานนะคะ ก็จะตอบโจทย์การ entertainment ได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการสตรีมมิ่งนะคะ การดูหนังดูซีรีส์ฟังเพลง หรือแม้กระทั่งการเล่นเกมเนี่ยก็ช่วยให้ได้อรรถรสที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมาในข้อที่สามนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการทำงานค่ะ ที่ realme ซี หกสิบเจ็ด ตัวนี้นะคะ รันอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่ ทำให้ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าตอบโจทย์การใช้งานในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ได้ตลอดทั้งปีอย่างแน่นอนค่ะ และข้อที่สี่นะคะ ข้อดีของรุ่นนี้เลยก็คือในเรื่องของการชาร์จไวค่ะ ที่เขารองรับการชาร์จไวได้สูงถึง สามสิบสาม วัตต์ ทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเสียเวลาในการรอชาร์จนานนะคะ สามารถชาร์จไว้เพียงแค่ สามสิบ นาทีถึง สี่สิบ นาทีเนี่ยก็ได้แบตในปริมาณที่เราเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์การใช้งานมากๆค่ะ ส่วนข้อสังเกตเนี่ยขอไว้ให้สักประมาณ สอง ข้อแล้วกัน ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของการเล่นเกมค่ะ ที่ตัวนี้เนี่ยการเล่นเกมของเขาสามารถรองรับการเล่นเกมได้หลากหลายก็จริง แต่ว่าการปรับตั้งค่าภายในตัวเกมต่างๆเนี่ยจำเป็นอาจจะต้องรอการอัปเดตเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะสามารถปรับการตั้งค่าภายในตัวเกมบางเกมเนี่ยให้ได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ และอีกหนึ่งข้อด้วยกันก็คือตัวเนี้ยเขารองรับการใช้งาน cellular สี่จี เท่านั้น เตยมองว่าถ้ารุ่นนี้นะคะ รองรับการใช้งาน ห้าจี ได้นะคะ จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีกันแบบถล่มทลายเลยค่ะ ซึ่งจากข้อดีนะคะ แล้วก็ข้อสังเกตที่เตยนะคะเคาะไว้ให้กับเพื่อนๆทุกคนเนี่ย เตยเลยมองว่ารุ่นนี้นะคะ เขาเป็นรุ่นที่เหมาะสมกับคนที่เป็น เอ่อ first jobber นะคะ เพิ่งทำงานใหม่ๆ อยากได้โทรศัพท์มือถือสักเครื่องหนึ่งนะคะ ที่ราคาไม่แพงจับต้องได้ง่าย แล้วก็ความสามารถที่ใช้เนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายค่ะ หรือว่าจะเป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษาตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ในการใช้งานที่ครอบคลุมในการใช้งานครบทุกด้านเลย หรือว่าถ้าหากเพื่อนๆคนไหนอยากได้เป็นเครื่องสำรองที่ใช้งานได้ครบจบในหลายๆฟีเจอร์นะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดเลยทีเดียวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับ realme ซี หกสิบเจ็ด ตัวนี้ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนมีข้อคิดอื่นๆนะคะ หรือว่าคิดว่าเหมาะสมกันกับคนอื่นๆอีกเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเตยแล้วก็ทีมงานของเราด้วยนะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ มาดูกันว่าคลิปหน้าเนี่ยเตยจะมารีวิวมาเคาะรุ่นไหนให้ฟังกันอีกนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ